คนที่เป็นริดสีดวงนะคะ เขาจะกินทีหลังไหมแค่เดือนเดียวนะคะ เพราะว่าพอไหมเอามา ยี่สิบ กล่องนะคะ ไหมก็แบ่งปันให้เขาไปเลยนะคะ เขาก็เลย หายก่อนไหมนะคะ ซึ่งเขากินไปแค่เดือนครึ่งนะคะ คนที่เป็นลูกค้าของไหมที่เป็นริดสีดวงนะคะ เขาก็เห็นผลลัพธ์ก่อนไหมเลยนะคะ อย่างที่ได้แบ่งปันออกไปนะคะ ของไหมก็คือ ห้า เดือนเนาะ ไหมได้เปิดใจให้สมุนไพรดูแลมา ห้า เดือน แล้วไหมถึงจะเห็นผลลัพธ์ของตัวเองนะคะ แต่ว่าคนลูกค้าของไหมนะคะ ก็แค่ สอง เดือนนะคะ เขาก็เห็นแล้วก็เขาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของเราด้วยนะคะ ถ้าเราออกมาบ่อยๆเนาะ เขาก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรานะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ จนครั้งสุดท้ายเนาะ จนล่าสุดนี้นะคะ ก็จะเห็นหน้าตาของเราที่สดใสขึ้นนะคะ ถ้า ไหมไม่เห็นผลลัพธ์ของตัวเองนะคะ ไหมก็จะไม่ออกมาทุกวันแบบนี้นะคะ เพราะไม่เห็นผลลัพธ์ของตัวเองนะคะ ทำให้ไหมได้ออกมาแบ่งปันทุกวัน ได้ออกมาพูดทุกวันนะคะ ในผลลัพธ์ของตัวเอง ในปัญหาสุขภาพของทำให้ไหมเห็นยอดขายของตัวเองนะคะ ทำให้ตัวเองมีรายได้ขึ้นมาแบบงงๆนะคะ ที่เขาเป็นโรคไตอยู่แล้ว แต่เขาไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือว่าเปิดใจให้กับสมุนไพรของเรานะคะ มาดูแลเนาะ ก็เลยมีคนโทรมาหลายคนมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งไหมก็บอกไปนะคะ บอกไปว่าจริงๆแล้วตัวของเราเองนะคะ เราควรจะให้โอกาสตัวเองเนาะ และเพราะฉะนั้นไหมเป็นคนที่ลองแล้วนะคะ เป็นคนที่ลองแล้วนะคะ หลายๆคนก็ ก็อาจจะไม่กล้าลองนะคะ แต่ไหมกล้าเพราะว่าไหมอยากจะลอง ในเมื่อไหมกินมาแล้วเจ็ดปีเนาะ ในเมื่อไหมกินแล้วก็ให้หมอดูแล ให้ความไว้วางใจกับหมอมาแล้วเจ็ดปีนะคะ แต่สิ่งที่เราเฝ้ามา สิ่งที่เราให้ความหวังกับหมอมาก็คือมันเหมือนกับถอยหลังลงนะคะ คนเห็นกับตาว่าคนที่เป็นพร้อมกันนะคะ เป็นไตรั่วระยะสามบวกเท่ากันกับไหมนะคะ เห็นกับตามาว่าบางคนเขาถึงขั้นที่ฟอกไตไปแล้วก็มีนะคะ บางคนเขาถึงกับ จากโลกนี้ไปแล้วก็มีนะคะ ทุกคนไหมก็เลยตัดสินใจนะคะว่าถ้าถ้าเราลองนะคะ เราอาจจะมีทางเลือกที่ดีขึ้นนะคะ เราอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่ลองเลย เราก็ต้องอไปตามขั้นตอนอยู่แล้วนะคะ เพราะคนที่เป็นโรคไตนะคะ จากที่ไตอักเสบนะคะ ก็จะกลายเป็นไต ไตไตวายนะคะ แล้วก็ไตไตเสื่อมมานะคะ เพราะว่าเห็นมาเลยนะคะ เห็นมากับตาว่าไปพร้อมกันนะคะ ก็คนที่การที่ฟอกนะคะ เขาจะมีฟอกหลายอย่างด้วยนะคะ คนที่เป็นโรคไตเนาะ บางคนเขาก็เจาะเจาะคอนะคะ แล้วก็มีเจาะท้องด้วยนะคะ แล้วก็มีมีเป็นฟอกเลือดนะคะ อย่างหนึ่งฟอกไตก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ละเคสมันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะไหมก็มองเห็นทุกๆคนที่มาพร้อมกันน่ะ ซึ่งเขาผ่านในขั้นตอนนี้ไปหมดแล้วนะคะ ถึงการเจาะเจาะคอแล้วนะคะ ถึงการที่ฟอกไตไปแล้วนะคะ หรือคนที่จากโลกนี้ไปแล้วก็มี ซึ่งไหมเห็นมากับตาไหมก็เลยตัดสินใจนะคะ ให้ชากล่องนี้มาดูแลสุขภาพของไหมนะคะ ก็คิดว่า เราต้องลองนะคะ ถ้าเราไม่ลองอ่ะ เราก็จะไม่รู้นะคะว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าตอนที่ใหม่ๆเข้ามาใหม่ก็ไม่รู้เลยเหมือนกันนะคะ ว่าเราเราจะได้อะไรจากกล่องนี้บ้างนะคะ แต่พอใหม่กินเข้าไปนะคะ ใหม่ก็เห็นผลลัพธ์จากกล่องนี้นะคะ ว่าสามารถที่จะปรับเลือดของไหมนะคะ จากค่าเลือดของไหมนะคะ ที่ ค่าไตเขาจะบอกว่าจะต้องน้อยกว่าสองนะคะ จะต้องน้อยกว่าสองเนาะ ซึ่งของไหมถ้าตอนที่บวมเยอะๆเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่เก้านะคะ ทุกคนติดลบเก้าเนาะ แต่พอไหมกินชาตัวนี้เข้าไปนะคะ เขาก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ล่าสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะ ทุกคนจะจะต้องต่ำลงมาอ่าตั้งแต่สอง หนึ่งขึ้นไปถึงสองนะคะ จะไม่ให้เกินสองเนาะ ถ้าเกินสองเมื่อไหร่นะคะ ก็คือภาวะของไตมีปัญหาเองนะคะ ก็เลย พอไหมตัดสินใจให้สมุนไพรดูแลนะคะ ค่าไตไหมก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ จนปกติเลยนะคะ ทำ พอเขาไปปรับเลือดนะคะ ทำให้เลือดของเราสะอาด ทำให้น้ำเหลืองของเราสะอาด ฟื้นฟูในร่างกายของเรา ทำให้อวัยวะของเราอะสามารถกลับมาทำงานเหมือนเดิมได้นะคะ ทุกคนก็อยากจะแนะนำเนาะ สำหรับใครที่มีปัญหาเอากล่องนี้มาดูแลสุขภาพของไหมนะคะ ก็ ถ้าคุณไม่มั่นใจนะคะ คุณก็เข้ามาศึกษานิดนึงนะคะ ว่าสมุนไพรนพเก้าของเรานะคะ มีส่วนผสมอะไรได้บ้างนะคะ เป็นตำรับอะไรนะคะ เป็นตำรับยาแล้วนะคะ เป็นสีตำรับนะคะ ก็สามารถที่จะขับพิษมาในตัวแล้วนะคะ ก็เลยจะไม่มีการสะสมหรือว่าตกค้างในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งไหมก็ลองมาแล้วนะคะ